วันนี้เราสิมาลองปาฏิหาริย์
เฮาสิมาให้ต้อมจัดคันหาเป็นครั้งแรกในชีวิต
มาทุกคนถึงนาทีระทึกขวัญสบายดีเว้าดังแล้วบ่ได้ทุกคนได้มาเปิดรายการเพราะว่ามื้อนี้เฮามาอยู่ที่วัดเนาะ
สบายดี วัดถ้ำพระ
วัดธรรมพระ
แม่นว่าถึกครับว่า ก็หลงๆลืมๆมาบ่ฮู้หยังเลยเพราะว่า
บ่ได้มาโดน
บ่ได้มาโดนตั้งแต่มาอยู่เวียงจันทน์มาเนี่ยบ่ค่อยจะได้เข้าวัดเลย ซึ่ง มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วก็ถือว่าโอกาสแบบเป็นมื้อวันคล้ายวันเกิดทีมงานก็เลยแบบ สู่พากูมาบังคับไปอีหยังก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าได้มาก็ดีใจเนาะได้มาก็ดีใจก็ขอบใจทุกคนแล้วก็มื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเฮาก็เอาเลยแบบเขาเจ้าเอาน้ำมา
เอาน้ำมาถวาย
บ่แม่นเอาน้ำมาให้บ่ คันซับทางสงฆ์เป็นแบบถวายอย่างประมาณนี้หรือว่าเคนก็ได้บ่
<laughs> อืมได้
แล้วก็มี
แล้วก็นี่ เฮาซื้อมาเนาะ
งูน้อย
งูน้อย
อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดพัดบ่เลยจังได๋
อันนี้ซื้อไปพัดแมลงเอาไว้เอามาปล่อย
เอายอกเนาะ
เดี๋ยวสูเดี๋ยวส่ง
เอายอกนะนี้เอี้ยนเนาะเฮาซื้อมาในราคา 25,000เพื่อเอามาปล่อยก็เป็น
อ่า เดี๋ยวเขาก็ปล่อยครบคนได้เห็นบอกอันนี้ต้อมนี่นะอันนี้น้อง <laughs> โบเมนนะ
เฮาก็มาปล่อยเนาะเพราะว่าวัดเขาจะมาขึ้นชื่อเรื่องการ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยบ่ เป็นเอกลักษณ์อีหยังประมาณนี้ซึ่งมื้อนี้เฮาก็สิมาลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะแล้วก็นี่อีหยังวะ
เขาสิมาเบิ่งว่ามันเขาสิจับได้จักโตโบแมน <laughs> ปล่อยพร้อมแล้วก็จับพร้อมสิได้เอามือ
บ่แม่น เฮาสิหาจังหวะคันว่าเพิ่นนั่นปล่อยปุ๊บมันก็แหว่ามาโลดเอาโยนเนาะบาปกินหัวสู้ดอกจังซี่นะ
คุณสุพวกผีบ้าขนาดเลยนี่
ไปๆเดี๋ยวเฮาสิย่างไปกันเลย
ไป
เฮาลงมาในบริเวณวัดนี่ก็คล้ายๆว่าเป็นตลาดเนาะ
ตลาดน้อย
เป็นตลาดน้อยเลยจะมีเป็นประเภทแบบเป็นเครื่องป่าของดงอย่างประมาณนี้เนาะแต่ว่าบ่ได้มีสัตว์เนาะเพราะว่าส่วนหลายสัตว์เพิ่นขายอยู่นอกเนาะ
อ่ะทุกคนวันนี้เขาก็ฮอดบอลลงแล้วเนาะคือข้างในก็จะเป็นทางลงไปแม่น้ำโขงเนาะก็สิเอาต้อมไปปล่อยลงหั่นแหละ
อ๋อ
แม่แหละการเฮ็ดบุญครั้งนี้เขาสิเฮ็ดบุญใหญ่นึงเขาก็ปล่อยสัตว์ตัวหนึ่งลง
เดี๋ยวๆกลัวคน ถ้าว่ามีคำใดที่ว่าเฮาว่าบ่สุภาพอยู่ในวัดนี่ก็ขอโทษขออภัยมายังณที่นี้เด้อนะนี่คือทางลงทุกคนมาลง ก่อนเฮาจะฮอด ลงไปปล่อยปลาเฮาต้องเข้าไปเลี้ยวขวาก่อนว่าซั่นเด้
แวะกลับพา
มาไหว้เนาะก็ตามที่ เขาเจ้าพามาเนาะเขาเจ้ามาพาไปเฮ็ดแต่ละก็เฮ็ดสำหรับมื้อนี้มื้อวันเกิดก็เลยว่าอยากเฮ็ดความดีสร้างความดี อย่างประมาณนี้ที่ผ่านมาก็ชั่วมาหลาย
มีเงินบ่
หาเงินก็มีเงินเลยเนาะ
อุซ่าแล เท่าไหร่ก็ได้
ทอน บาปกินหัวกูมึงจะช่วย เท่าไหร่ก็ได้วะ
เท่าไหร่ก็ได้
อ้าวมื้อนี้
ยังสิมีเป็นหลายบอลให้ปอนเอาสาธุสาธุ
โอ้แม่นโอ้ชะ
ยังหลายบ่ได้หลายบ่ได้
ให้ใบนี้ก็คือสิทอนได้ทอนเนาะ
บ่แม่นนะบ่แม่น
ยอกให้ทุกคนบ่ต้องดับมา
วันนี้เฮาสิมาให้ต้อมจัดคันหาเป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะจัดเลยจ้ะ
มึงอย่าเวอร์หลายกูจัดมาอยู่ตลอด ขันห้า
จัดแล้วกูบ่เห็นได้หยัง
นี่ซะ นี่
เออ
สองและวันเกิดของตัวเองก็ต้องได้เฮ็ดบ่ได้ตัว และก็ดอกไม้คือเส้นเดียวกันเนาะดอกไม้ในการจัดการห้า
บ่แม่นใส่ห้าดอกอ่ะ
คันว่า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำเด้อเรื่องอันนี้ก็บ่ได้ว่าเป็น ฮู้ลึกฮู้จริงอย่างขนาดนั้นแต่ก็พอฮู้เพราะว่าเฮาก็ศาสนาพุทธนะ เรียบร้อยเนาะทุกคน นี่
ไป
การจัดขันห้าครั้งแรกของต้อมเพิ่นได้ว่าเพิ่นว่า100 ล้านวิวทุกคน
ย้อนใส่หัว
บาทหนึ่งอธิษฐานขอพรนำเพิ่น
เอาจานนั้นมาใส่หัว
แล้วหรือยัง
การไหว้พระก็จบไปเนาะวันนี้เราสิมาลองปาฏิหาริย์เบิ่งปาฏิหาริย์แม่นหยังไปเราสิพาไปเบิ่งให้ต้อมมายกเนาะ เพิ่นว่าคันแบบเราอธิษฐานหยังไปแล้วมันจะได้แล้วมันจะยกขึ้นว่าซั่น แต่ว่าคันอธิษฐานหยังไปแล้วมันจะบ่ได้แล้วมันจะยกบ่ขึ้นเราสิมาให้ต้อมลองเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นแนวใด
เอามันเกิดมาเฮาต้องเฮ็ดเป็นว่าเฮามาทำบุญที่มื้อนี้นะ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนแล้วจังยก
เอาเลยบ่นี่
เออ กายหัว
บ่ได้เข้าฟิตเนสมา เอาทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับศรัทธาของเฮา พอแล้วติ
เดี๋ยวหน้าขึ้นแดงนะบอหน้าแดงขนาดเลย
แสดงว่าศรัทธาของเฮามันสูง
อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิให้ต้อมมาเพิ่มแสงสว่างเนาะก็คือไต้เทียนถึงหิ้งพระเนาะ9 ดอก
ว้าว
เพิ่มสิริมงคลความสว่างไสวเจริญรุ่งเรือง
อีกคนหนึ่งกับหัวจ้าแค่เดียว บ่ดังเรื่องของกันเลย
ขูดเอาเลข
ต่อมาให้เบิ่งให้มาเบิ่งนี่ทุกคนนี่
เขาเอิ้นหยังต้อม
เขาเชิญว่าผาแต่ว่าเพิ่น ก้อนหินใหญ่แต่ว่าเพิ่นเอาแนวมาติดให้เป็นลวดลาย
แกสลักที่บอก
เอา ก็มาติดใส่
ปูนเนาะ
ให้เป็น ลวดลาย
เอาปูนมาแต้ม
มาวันนี้เราจะมาปล่อยปลาดอกก่อนครับแต่ว่าก่อนเราจะปล่อยปลานะเราต้อง
โอเค
มาเว้าให้ทุกคนฟังแล้วก่อนเป็นอย่างว่าเป็นอย่างเราต้องถือนี่ลงมานำ นะเพื่อมาบูชาบ่อย่างนี้เราก็บ่ฮู้เนาะ
บูชาเจ้าแม่คงคาเขาปล่อยแบบปล่อยปากขอพรอีหยังประมาณนี้
ซึ่งทางหลังนี่บอกหรือว่านี่ กงกันข้ามนี่ก็สิแม่นประเทศไทยเนาะ
วัด
คันว่าเฮาเว้า ຖືກຫຼືວ່າເວົ້າຜິດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະຄັນວ່າເວົ້າຜິດນະອັນນັ້ນກໍໜ້າຈະແມ່ນຝັ່ງໄທບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຈັງຫວັດຫຍັງເນາະແຕ່ສ່ວນຫຼາຍກໍໜ້າຈະເປັນວັດເນາະທາງກົງກັນຂ້າມດິ
ແມ່ນເຂົາເຈົ້າ ກໍວັດແຄມນ້ຳຄືກັນ
ອັນນີ້ ເຮົາຫຼຽວເຫັນແບບເຂົາເຈົ້າກຳລັງເຮັດອີຫຍັງຈັງເຮັດພິທີ ອີຫຍັງຈັກຢ່າງ
ນີ້ฮะก็ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิว่าแม่นแนว
โอ้เบิ่งก่อนสิ
อันบาดอันตั้งอันนี้แล้วละขึ้นเมื่อเสยเนาะลืมปลาเอิ้น <laughs> เอียนยังห้อยอยู่บ้านก็คือสิมันได้เอาไปผัดเผ็ดอยู่เฮือน
คือถ้าสมมุติว่าคันว่าเป็นพวกเขาเรียกว่าคันมักเบ่งนี่ตกลงน้ำนี่ก็บ่ต้องดราม่าเพราะว่าอันนี้มันเป็น สิ่งที่มันย่อยสลายได้
อ่ะไต้เทียน
เพราะว่าเราก็รักษาสิ่งแวดล้อมคือกัน คือแบบซี้น่ะบ่ได้มันจะบ่ย่อยสลายมันจะเฮ็ดเป็นมลพิษให้กับทางระบบนิเวศของน้ำป้าต้มเว้ามันน่ะสู่กระดักกระเดียวว่าจังซี่เนาะ
คือคนมีความรู้เลย
เอา เจ้าเฮ็ดหยังมาเจ้าเฮ็ดหยังมา
พัฒนาชุมชนและชนบทเนาะ
อ่า
เป็นการปล่อยสัตว์คือกันเนาะ
ใช่บ่ใช่บ่เฮาปล่อยลงแบบอยู่บ่อนนี้ได้บ่อยู่ว่าจังใด
ยืนปล่อยเลยก็ได้
<laughs> ได้หามุมแล้วก็ปล่อย
หรือว่านั่งปล่อยนี่ก็ได้
อ๋อคิดว่าแบบเป็นบ่อนแบบให้แบบ
เออ
บ่ได้ต้องโตนะโตต้องลงไปปล่อยเองอยู่ในน้ำเลยได้
เออเพื่อแบบบ่ให้เอี้ยนเจ็บ
ว่าเอ้าฉันน่ะ ใส่เอาตัวจับก่อน
โตนบ่
มาทุกคนถึงนาทีระทึกขวัญแล้วบ่แม่นเนาะถึงนาทีที่ทุกคนนั้นต้องจับตาเบิ่งเนาะเพราะว่าเราจะปล่อยเอี้ยนทุกคนปกติเรามีแต่เอาไปพัดแล้วเทินแต่ว่าเทื่อนี้เราจะ มาปล่อยมัน เด้อ อ้าว เอากี้แห่อะไรสักกี้
<laughs> ว่าเราแห่มาบ่
หลังจากปล่อยแล้วเนาะ
อ่ะขอทาวานในหน่อยหนึ่งซาซาไว้
ว่านงามๆว่านแบบเซฟเขาว่านใช่ไหม
สโลว์หนึ่ง
ว้าว
หนึ่ง
ว้าว
รถบ่ได้เห็นปะ
อ้าวกินเลย ปกติมีแต่ค่อยกินเจ้าได้ปลาแล้วมื้อนี้ค่อยก็มาเกาะมาเกลืออย่างเจ้า อ่ะ ป้ารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจซะเหลือเกินเนาะที่ว่าได้มาเฮ็ดบุญมื้อนี้นะ ได้ไปแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปก่อนเพราะว่าร้อนตอนนี้ โอ้ย
มาวัดซื่อๆกับปานมาฟิตเนสเนาะทุกคน
มาวัดฮ้อนนี่บ่ได้แม่นว่าอัน
บ่แม่นว่าเขาเป็นบาปหรือว่าเป็นผีได้
ขั้นใดเฮาลงหลุมไปเนาะเฮาไต่ขึ้นมานี่ ค่อนข้างว่าหลายขั้นสูงสั้นพอสมควร มัดแขนบ่ได้มัดแขนโดนล่ะ
อันหัวใหญ่
มาทุกคนตอนนี้เฮาก็ มาถึงบ่อนเฮาที่จะไปเข้าใจป่ะ
ถวายน้ำ
ถวายเนาะ
ให้สัพพะเคราะห์เสนียดจะไลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนาะแต่นี้ต่อไปก็ขอให้มีอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยาสาวัตโกสาธุสาธุอิมังสัพพวัตถุทานังอธิธามิตุติยัมปีตาติยัมปีสัพเพเทวะอนุโมทันตุ
ມາທຸກຄົນ ເຮົາຈະເອົານ້ຳໄປຢາດທີ່ເຮົາຢາດຢູ່ໃນນີ້ ແລ້ວເອົານ້ຳ
ເອົາຕ້ອມຫິວ ນ້ຳ
ນີ້ ໄປ ມາ ດຽວເຮົາຈະມາຢາດນ້ຳທຸກຄົນ ໂອເຄທຸກຄົນ ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາກະຮູ້ສຶກອີ່ມອົກອີ່ມໃຈອີ່ມບຸນ
อืม
เนื่องในวัน
อิ่มน้ำพร้อมเอาน้ำมาได้ใส่
กินน้ำพระ
โอ้มา
มันแช่ไว้
อืม
น้ำเย็นก่อน
แม่น
ก็ต้องขอขอบใจทุกคนเนาะที่ว่าอวยพรนี่ให้ต้อม แล้วก็ขอบใจทีมงานขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างขอบใจทุกคนเนาะที่เฮ็ดให้มีมื้อนี้ เดี๋ยวเป็นจะได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย ขอบใจเด้อ.